สวัสดีนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมี พระผงนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระผงจันลอยเนาะของหลวงปู่โต๊ะนะครับปี 2509 นะครับออกวัดนางชีนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกนะครับแท้ทันเป็นพระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นที่หลวงปู่โต๊ะท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกนะครับแล้วก็ได้มวลสารจากหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำด้วยนะครับรุ่นนี้แท้ทันนะปี 09 พระดีปีลึกนะครับเป็นพระผงจันลอยนะครับขนาดประมาณเหรียญ5ประมาณเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พิมพ์สมเด็จนะครับ เป็นพระพุทธเนาะนะครับนี่ ต้องบอกได้เลยว่าองค์นี้นะครับองค์นี้สวยมาก องค์นี้ได้สวยนะครับสวยและเดิมนะครับเห็นไหมใบหน้าติดคมชัดเลย นะครับเม็ดนะครับ เห็นไหมเม็ดพระโศกนะครับใบหน้าติดชัดนะครับหูติดชัด นะครับนี่สังคติเห็นไหม นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมมาก และคือพระนอนกล่องนะครับเป็นเนื้อเกสรนะครับ เห็นไหมมวลสารเม็ดสีดำสีขาวสี น้ำตาลนะครับ นี่ทั่วทั้งองค์ นะครับมวลสารแน่นมากนะครับและคือองค์นี้สภาพเดิมและสวยมาก ได้มาแค่องค์เดียวนะครับองค์เดียวนะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม เนื้อหามวลสารใบหน้าติดชัดนะครับเป็นพระสภาพเดิมๆนะครับสวยเก็บเลยนะครับ แบบเก็บคากล่องไว้นานนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จ10ทิศนั่นเองนะครับ10องค์เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพยายามหามุมนะ หามุมส่องให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ สมเด็จ10ทิศนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ขอบนะครับขององค์นี้นะครับของพระผงรุ่นนี้ก็ จะนูนนะครับนี่นูน นะครับ นี่เห็นไหมมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าองค์นี้เก่าเก็บนะครับ เก็บแบบสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลย นะนี่อันนี้ก็เป็นขอบนะครับเห็นไหมมวลสารเยอะมากนะครับ ขอบขององค์พระนะครับราคา ยังอยู่ที่ หลักพันต้นๆนะครับก็ถือว่าน่าใช้นะครับน่าใช้น่าบูชานะ แล้วก็ใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลยนะครับเห็นไหมมวลสารแน่นมากนะครับ ปีลึกด้วยนะปี2509นะครับ นี่พี่ๆท่านใดมีก็ ลองส่งรูปมาดูได้นะครับยินดีรับเช่าเนาะ นี่อันนี้น้องได้มาแค่องค์เดียวนะพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่สภาพเดิมมากแล้วก็ได้มา พร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องด้วยเนาะนะครับนี่เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ10 ทิศ สมเด็จ10 ทิศนะครับเป็น พระจันลอยนะครับเป็นพระจันลอยหลังสมเด็จ10 ทิศนะครับนี่ใบหน้าติดชัดนะครับ สวยๆนะครับใบหน้าติดชัดแบบนี้เจอน้อยนะครับเจอน้อยมาก นะแล้วก็นะครับเห็นไหมคมๆสังคตินะครับนิ้วมือ นะครับมือนะครับแขนมือนะครับนี่คมนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ นะครับนะก็สำหรับรุ่นนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะ นี่สมเด็จนะครับพี่ๆท่านใดมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับเดี๋ยวผมพยายามส่องดูเนื้อแล้วกันนะครับ เป็นปี2509นะครับถือว่าเป็นพระดีปีลึกนะ ของหลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ แล้วก็ได้มวลสารของหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำด้วยนะครับ เห็นไหมมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับ และดูใบหน้าติดชัดนะ ครับ ประมาณนี้เลย นะครับประมาณนี้ นะครับเห็นไหมตาม นูนๆนะครับตามขอบเนาะมีเส้นนะครับบนขอบด้วยนะครับ ถ้ามองดีๆนะเห็นไหมนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับบนขอบเนาะ นี่ครับก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ขอบนะครับ ยิ่งขอบนะครับมวลสารจะเห็นได้ชัดมาก นะครับคือเนื้อสมเด็จเลยนะครับก็คือเนื้อสมเด็จเลยนะ และคือรุ่นนี้ราคายังอยู่ที่หลักพันนะครับ หลักพันต้นเท่านั้นนะครับต้นๆเท่านั้น นี่มวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับเห็นไหม นะครับใบหน้ายิ้มแย้มเลยนะครับสวยสภาพสวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับ ด้านหลังก็เป็นสมเด็จ10 ทิศนะครับ10 องค์ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม สวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับสำหรับองค์นี้นะครับได้มาแค่องค์เดียว นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะครับ องค์นี้นะครับพร้อมกล่องนะน้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันที่ 2,500 บาทนะครับแบ่งปันบูชาอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชานะครับนี่ก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ พร้อมกล่องนะครับพระสภาพสวยนะครับ พร้อมกล่องหลวงปู่โต๊ะเสกปีลึก09นะครับปีลึกด้วยนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ 2,500 บาทพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ